ขอต้อนรับเข้าสู่ WAYTNEWS ครับ รายการข่าวสารความจริงกับภาพเดียวที่ชาวโลกมองเห็น รายละเอียดวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ
สนับสนุนการนำเสนอความจริงโดย โปรไวต้า
อุดมไปด้วยวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก โปรไบโอติก แลคโตบาซิลลัส พาราคาเซอิ
อัลยาซีราได้มีการรายงานเช้าวันนี้ครับ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าอิสราเอลได้มีการจับตาการใช้ Statlink ของอีลอน มัสก์ในการทำปฏิบัติการโจมตีกับฮิสบุลลอฮ์ อิสราเอลกำลังมองหาวิธีการเพื่อรักษาการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหากมีการปะทะรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นกับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์เลบานอนที่ชายแดนทางตอนเหนือซึ่งทำให้เกิดไฟฟ้าดับในอิสราเอลกระทรวงการคลังและการสื่อสารกำลังพยายามใช้ดาวเทียมวงโคจรต่ำ ห้าพัน ดวงของ Statlink เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลและการไหลเวียนของข้อมูลมีความเสถียรสำหรับหน่วยงานของรัฐในช่วงฉุกเฉินกระทรวงทั้งสองไม่ได้แสดงความคิดเห็นต่อรอยเตอร์ในทันทีว่าการดำเนินการนี้เกี่ยวข้องกับการเตรียมความพร้อมสำหรับภารกิจของทหารที่จะเกิดขึ้นด้วยหรือไม่อย่างไรอย่างไรก็ตามในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมโชโลโมคาฮีอนุญาตให้ Statlink ซึ่งเป็นหน่วยงานดาวเทียมของ SpaceX ได้ดำเนินการในอิสราเอลและกาซาได้และสำหรับเหตุการณ์ต่อมาอัลยาซีรายังได้รายงานภายในวันเดียวกันนั่นเองว่าพันเอกของสหรัฐได้มีการประกาศลาออกท่ามกลางการปฏิบัติการรุนแรงในกาซาเผยมีอีกหลายคนที่รู้สึกไม่พอใจกับปฏิบัติการของสหรัฐในครั้งนี้เฮริสันแมนทหารชาวยิวของสหรัฐซึ่งลาออกจากหน่วยข่าวกรองกลาโหมของสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนื่องจากไม่พอใจที่สหรัฐได้มีการดำเนินการรุกรานในกาซาและได้ให้สัมภาษณ์กับอัลยาซีราว่าเขาตัดสินใจลาออกหลังจากที่เขาได้สูญเสียความมั่นใจ Defense Intelligence Agency ซึ่งเป็นหน่วยงานสนับสนุนการต่อสู้ของกระทรวงกลาโหมอดีตทหารของสหรัฐรายนี้ยังกล่าวอีกว่ายังมีคนอื่นๆที่รู้สึกไม่พอใจแบบเดียวกันที่ทำให้เขาต้องลาออกพร้อมเสริมว่าเหตุการณ์ในกาซาจะยุติอย่างแน่นอนหากปราศจากการสนับสนุนจากสหรัฐต่ออิสราเอลที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่ทหารสหรัฐอีกหลายคนลาออกนับตั้งแต่การรุกรานในกาซาเริ่มต้นขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นักบินของสหรัฐเอรอนบุชเนลเสียชีวิตหลังจากการทำอัตวินิบาตกรรมเพื่อประท้วงหน้าสถานทูตอิสราเอลในกรุงวอชิงตันดีซีสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานแปดเดือนของอิสราเอลได้ฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์มากกว่า สามหมื่นห้าพันหกร้อย รายตามการระบุของกระทรวงสาธารณสุขของกาซาโดยประชาชนส่วนใหญ่จากทั้งหมด สองจุดสาม ล้านคนของวงล้อมนี้กลายเป็นผู้ไร้บ้านขาดแคลนอาหารและยารักษาโรคและมีรายงานเพิ่มเติมเมื่อวานนี้จากอัลยาซีราเช่นกันว่ากลุ่มสิทธิมุสลิมในสหรัฐได้มีการตั้งคำถามถึงความเป็นมนุษย์ของรัฐบาลไบเดน สภาความสัมพันธ์อเมริกันอิสลาม หรือ ซี เอ ไอ อาร์ ซึ่งเป็นองค์กรสิทธิพลเมือง และการสนับสนุนของชาวมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ได้มีการตั้งคำถามว่าฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐนั้น มีเศษเสี้ยวของความเป็นมนุษย์หรือไม่ ในขณะที่เหตุการณ์รุนแรงของอิสราเอลต่อกาซายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจวบจนถึงปัจจุบัน เราต้องตั้งคำถามว่าฝ่ายบริหารของไบเดนยังมีเศษเสี้ยวของความเป็นมนุษย์เหลืออยู่หรือไม่ เมื่อประธานาธิบดีไบเดนและเจ้าหน้าที่ระดับสูงได้มีการเปิดทางให้เกิดความอดอยากและการดับชีพหมู่ในแต่ละวัน รวมถึงการกระทำอันรุนแรงต่อเยาวชน ชาวปาเลสไตน์ทั้งเป็น ซึ่งเป็นผลมาจากการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องของเขาเอง ต่อการล้างเผ่าพันธุ์ของรัฐบาลอิสราเอลฝ่ายขวาจัดและไม่มีอะไรที่จะยุติความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นนี้ได้แล้ว นิฮัต อาวัด กรรมการบริหารระดับชาติของ ซี เอ ไอ อาร์ ได้กล่าว ติดตามข้อมูลข่าวสารความจริงแบบนี้ได้ที่ WaytNews กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านต้องการดาวน์โหลดเพื่อนำไปโพสต์ต่อในแพลตฟอร์มอื่นๆทำได้ครับ เพราะเราเชื่อว่าความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WaytNews ครับ
โปรไวต้าขอยืนเคียงข้างและสนับสนุนคนที่พูดความจริงเพื่อคนไทยทุกคน โปรไวต้าดื่มทุกวันดีทุกวัน